สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ming Suneewen Channel วันนี้อยู่กับหมิงนะคะ วันนี้หมิงอยู่ที่งาน J-TRENDS นะคะสำหรับวันนี้ก็แต่งเป็นเฟลมิงเกอร์นะคะในเกม Arknights นะ
望まぬ再会、分かたれる信念、踏み出す冒険。誰しも自らの行く道がある。オムニバスストーリー、戦地の逸話。
ก็เกม Arknights เป็นเกมแนว Tower Defense หรือที่รู้จักกันใน ที ดี นะคะ เป็นเกมแนวป้องกันฐานตามเงื่อนไข โดยระบบเนี่ยก็จะแบบว่าให้ระวังตัวละครนู่นนั่นนี่เออ แล้วก็ก่อนจะได้ตัวละครเราก็ต้องไปกาชาเกลือกันนิดนึง เป็นไตกันก็ระวังนะคะ แม้ว่าจะเค็มขนาดไหนนะคะ ตัวละครเขาน่ารักนะคะ ก็คือให้อภัยนะคะ เกม Arknights สามารถโหลดฟรีได้ทั้ง iOS และ Android จ้า นี่ไม่มีสปอนแต่อยากจ้างจ้างได้นะจ๊ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้หมิงก็จะพาทุกคนไปดูงานกัน ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ ก่อนจะไปดูงานและไปกันเลย
พอเริ่มเข้าในงานนะคะ บูธแรกเลยคือบูธนมถั่วโกแก่ ฉันก็คืองงมาก ก็คือมีชาไต้หวัน เออ ชาไต้หวันนมถั่ว ฉันก็เลยงง ฉันก็เลยซื้อมาราคา หกสิบ บาท ซึ่งคุ้มนะสำหรับหมิงว่าก็คือได้น้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็มีขนมเป็นถั่วโกแก่อีก สอง สาม สี่ถุงมั้ง ถ้าจะไม่ผิดก็คือเยอะเหมือนกัน หกสิบ บาทแกได้เยอะอยู่นะ แถมได้กระเป๋าด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยไปบายบายกับพี่โกแก่นิดนึงนะคะแล้วก็ไปชิม
ครับวันนี้ได้ขาตั้งกล้องกิติมาศักดิ์นะครับหันหน้าเชิญนะ ขาตั้งกล้องครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้กันนะคะ มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงว่าอ้าเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะลองวันนี้ดูหน้ามัน กลิ่นถั่วแรงมากเลยอ่ะ
กินถั่วเลยใช่ไหม
อืมกลิ่นถั่วเลยกินไหม ก็ก็ก็
ชานมถั่ว
เออชานมถั่วงงๆอ่ะแต่ก็พอกินได้นะทุกคน
หวานไหม
ไม่หวานมาก แต่ว่าให้มาเยอะมากครับหกสิบบาท ไปไปต่อครับ
สรุปคือมันไม่ได้แย่แกมันแค่แปลก แต่ก็โอเค พี่พี่ชายเสื้อดำนี่เขาให้ถั่วลำเพิ่มมาอีกถุงก็คือได้มาห้าหกถุงเลยแหละ มาพอเราเข้าไปในงานเนี่ยหมิงก็พุ่งตรงไปโซนด้านหลังก่อนเลย เพราะมันมีของกินค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าไดฟุกุ เอ่อ ทาโกยากิ เอย ข้าวแกงกะหรี่คือมีเพราะหิวไง ก็เลยไปหาของกินก่อน ก็คือจะอยู่ทางหลังๆงานทุกคน แต่มีของกินเยอะมากนะคะ ส่วนเข้าไปลึกๆนะคะ ก็จะมีโซนนั่งกินที่อยู่ตรงข้ามกับโซนอาหารเลย ก็คือแบบเออไม่ต้องแบบหาที่นั่งกินข้างนอกหรือไปนั่งกินพื้นก็คือเขามีเนี่ยที่นั่งให้นะคะ แล้วก็มีเวทีแสดงความสามารถนะคะ ทั้งอานิซองไอดอลนะคะ เขาก็จะมารวมตัวกันแสดงบนเวทีสร้างความครึกครื้นอะไรจังซ่านจังซี่เด้อ แวะมาแวบดูโซนทางด้านหลังงานกันดีกว่า ด้านหลังงานนะคะ ด้วยความว่าเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาจัดงานธีมคริสต์มาส ก็จะมีต้นคริสต์มาส มีซุ้ม มีโอ้โห ใหญ่มากอลังการเวอร์นะคะ ข้างหลังก็จะเต็มไปด้วยแบบ เออเหล่าคอสเพลย์ที่แต่งแบบธีมคริสต์มาส แล้วก็เอ่อบุคคลภายนอกนะคะ ที่เขามาถ่ายรูปในธีมวันคริสต์มาสด้วยเนาะ ซึ่งคนเยอะมากเลย แล้วเสียงมันดังมากนะคะ เลยว่าคลิปนี้เลยเป็นการพากย์ทับซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่ามันเสียงดังแล้วมันค่อนข้างจะเป็นที่กว้างอะทุกคนจะแหกปากพูดมันก็ไม่ได้ ก็เลยเอามาพากย์กับที่ห้องอย่างนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งมันก็สวยจริงๆนะ แต่ว่าเราแต่งตัวไม่เข้าธีมเลยว่ะ <laughs> คือมันไม่ได้ศึกษาอะไรกันเลย อยากไปก็ไป โอ้
ก็ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วค่ะหมิงก็เลยว่าคิดว่าจะกลับบ้านแล้วเนาะก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังนะคะ ดังมากเลยล่ะ
เย้ก็ถึงห้องแล้วนะคะ ขออนุญาตถอดแว่นแป๊บนึง เพราะว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยก็ไม่มีค่าสายตานะคะทำให้หมิงต้องใส่แว่น ก็สำหรับงาน J-TRENDS ในวันนี้นะคะ ก็จบไปได้ด้วยดีนะคะ ก็อาจจะกลับเร็วนิดนึงเพราะว่า เออมันค่อนข้างร้อนอะเนาะ แล้วก็ชุดมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณวินนะคะ ที่ให้ยืมทั้งชุดนี้มารวมถึงคอนแทคเลนส์ด้วยนะ ต้องเรียกว่าเออผู้สนับสนุนใจดีที่กูไทยมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ สำหรับงานนี้ก็โอเคนะสำหรับหมิงว่าคนก็ไปเยอะอยู่นะคะ เด็กคอสไม่ได้หวือหวาเหมือนที่คิด แต่ก็ไม่ได้แย่เลย แล้วก็นี่ค่ะ โกแก่นะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้แต่อยากโปรโมทเพราะว่าเนอะไอชาที่กินไปอะรสชาติมันแปลกๆทุกคนมันจะแบบ ไม่ได้แย่นะ แต่รู้สึกไม่คุ้นเคยแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เขาแจกอันนี้มาให้เยอะมากถั่วเป็นถุงๆอ่ะอันนี้หมิงเอาแจกพี่ลุงยามพี่อะไรไปเยอะแล้วนะแถมกระเป๋าสีเหลืองน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยอะ ดูนี่อะ มีอยู่ห้าอันเขาให้มาห้าอันจะเหลือสามอันเพราะว่าแจกเขาไปหมดแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกอย่าลืมบอกหมิงนะหมิงจะได้ทำให้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายวู้
ก็สำหรับการมาคอร์สในครั้งนี้นะคะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนก็คงจบไปแล้วนะคะ ก็ สำหรับงานคอร์สในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้เจอ layer ท่านอื่นๆอ่ะเยอะมากเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยกล้าไปขอใครถ่ายรูปแต่ว่างานนี้เนี่ยเราเจอคนที่เราเคยเจอมาจากงานคอร์สอื่นๆเนี่ยเราก็เลยทำให้เรากล้ามากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังลังเลว่าจะไปงานคอร์สดีหรือไม่ไปงานคอร์สดีแนะนำให้ไปนะ ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ ซึ่งหมิงบอกเลยว่าหมิงไปแรกๆเนี่ยหมิงจะเหงามากเพราะหมิงไม่กล้าทักใครไงเออแต่ว่าถ้าคุณมาทักเราเราทักตอบนะเรา happy มากเลยนะเออเราดีใจที่เราจะทักนะคะ ก็ถ้าใครนะคะเหงาก็มาเจอกันที่ วี บี ได้นะคะหมิงไลฟ์อยู่นะก็ถ้าใครนะคะอยากติดตามผลงานสามารถติดตามผลงานคอสเพลย์ได้ที่ ไอ จี นี้เลย หรือว่าถ้าใครอยากตามไลฟ์สไตล์ของหมิงก็ไปติดตาม ไอ จี นี้ได้นะคะ